สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 21 แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวขอแชร์สไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใครเลือกอาหารผิดเลือกอาหารถูกบ้าง แต่ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างแก้ไขได้ โอเค โอเคค่ะ ก็ มารู้จักกันนิดนึงนะคะ ก็ชื่อจุฑารัตน์นพพวงนะคะ เรียกยุ้ยก็ได้นะคะ พี่ยุ้ยน้องยุ้ยเพื่อนยุ้ยได้หมดนะคะ ก็เคยอ้วนมาก่อนเหมือนกัน คือเมื่อก่อนเนาะ ก็ไม่เคยคิดว่าอ้วนนะ แต่พอแบบ เฮ้ย พอมาดูจริงๆแล้วเฮ้ย มันอ้วนว่ะ แล้วพอหลังจากเราได้มา เรียน ได้มาอบรมแบบนี้ค่ะ ก็คือเราได้เรียนรู้วิธีการเลือกอาหารที่ถูกต้องนะคะ ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้แล้วนะ ดูเห็นไหม พุงหายไปเลย แค่ปรับอาหารเลยจริงๆนะคะ แค่นั้นไม่พอ คือแบบพอตอนอย่างที่ Mentor แหม่มพูดอะถ้าเราลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีนะ ผิวพรรณเราก็จะดีขึ้น เป็นการชี้วัดง่ายๆเลยนะว่า ลดน้ำหนักถูกวิธีหรือเปล่า เราจะดูสวยขึ้นไหม เนี่ยดูผลลัพธ์นะคะ หลังจากนั้นนายยุ้ยก็ได้ไปเรียนแล้วก็อบรมเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ได้ใบ cert มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูกันว่าปริมาณสารอาหารที่เราควรได้รับใน1วันเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างที่พี่แหม่มพูดเนาะ อาหารมี5หมู่ถูกไหม โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็ไขมันนะ เรามาดูกันเลย เวลาเรากินนะคะ สมมติเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวชวนนะ ให้ส่งอาหารมาให้ดูนะ แล้วเดี๋ยว mentor แต่ละคนนะ จะคอยแนะนำให้นะ ว่าควรปรับอะไร ควรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ในจานเรา ในจานกลมๆที่เรามองไปเนาะ ครึ่งนึงเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นผักละ อีกครึ่งนึงก็คือเป็นโปรตีน นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต แบ่งตามรูปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองถ่ายมาให้ดูให้ทุกกันดูนะคะ หมู่แรกเลยนะ ที่เราจะพูดถึงเลยคือหมู่โปรตีน อย่างที่พี่แหม่มพูด mentor แหม่มพูดเลยค่ะว่าคือโปรตีนเนี่ยนะ มีหน้าที่สำคัญมากๆ แล้วช่วยในการลดน้ำหนักได้อย่างไรเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ โปรตีนเนี่ยจะรักษามวลกล้ามเนื้อนะ อย่างที่ mentor แหม่มพูดเลยว่า ถ้าสมมติว่าร่างกายเรานี่มีมวลกล้ามเนื้อมาก ระบบการเผาผลาญเราก็จะยิ่งทำงานได้ดี น้ำหนักเราก็จะลงง่าย อีกเรื่องนึงนะคะ โปรตีนเนี่ยช่วยให้อิ่มนาน โปรตีนเนี่ยนะคะจะกระตุ้นฮอร์โมนความอิ่ม ทำให้ความอยากอาหารลดลง เพราะฉะนั้นแต่ละมื้อจะต้องมีโปรตีนนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือโปรตีนเนี่ยใช้พลังงานในการย่อยสูง การย่อยโปรตีนนะคะ จะใช้พลังงานใน 20-30% เลยนะคะ เรามาดูกันว่าเอ้ยรู้แล้วโปรตีนสำคัญแล้ววันหนึ่งเนี่ยควรรับประทานเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในช่วงปกติที่เราไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะแล้ววัยผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย เราควรจะต้องทานโปรตีนเนี่ย1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเตรียมกลมเลยนะคะสมมติถ้าหนัก65กิโลเราควรต้องกินโปรตีน65กรัมแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในช่วงที่เราลดน้ำหนักเนี่ยเราจะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะก็คือสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยคูณเข้าไปเลยนะคะประมาณ 1.5 กรัม นะคะ แล้วอาหารแต่ละประเภทเนี่ยให้ปริมาณโปรตีนเท่าไหร่ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างสมมุติว่า เนื้อสัตว์100กรัมหรือ1ขีดเนี่ยก็จะให้โปรตีน20กรัม ไข่1ฟองฟองเบอร์0นะคะให้โปรตีน6กรัมเราก็คำนวณได้แล้วนะคะว่าเราหนักเท่าไหร่เราควรจะต้องกินโปรตีนคูณ 1.5 เข้าไปเราควรจะต้องกินเท่าไหร่ นะคะเราคำนวณได้แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าสงสัยคือเดี๋ยวส่งมาถามก็ได้นะคะเดี๋ยวคำนวณให้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เนื้อสัตว์แต่ละชนิดนอกจากจะให้โปรตีนแล้วยังมีปริมาณอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างสันในไก่เนี่ยมีโปรตีน21กรัมแต่มีไขมัน3กรัม สะโพกไก่มีโปรตีน16กรัมไขมัน17กรัมเวลาเราเลือกกินพิมพ์เข้ามาในแชทให้ยุ้ยหน่อยว่าเราควรจะเลือกกินโปรตีนจากชนิดไหนจากส่วนไหนคะ ก็ต้องส่วนเป็นสันในไก่เนาะพอให้ปริมาณโปรตีนที่สูงแต่ไขมันที่น้อยเนาะสมมุติถ้าเราเปรียบเทียบสันในหมูกับสันนอกหมู อย่างเงี้ยคนกินอะไรคะ เราก็อาจจะต้องกินเป็นสันในหมูถูกไหมเพราะอะไรให้โปรตีนเยอะปริมาณไขมันน้อยเราอย่าดูแค่ให้โปรตีนเยอะอย่างเดียวนะเราต้องดูด้วยนะว่าปริมาณไขมันที่มันแฝงอยู่ในนั้นนะมันเยอะหรือเปล่านะคะเพราะอย่างที่ Mentor แหม่มบอกเราอยากจะลดไขมันเนาะ ง่ายๆเลย อ่ะหมู่ถัดไปนะคะคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดมากเลยว่าเฮ้ยถ้าอยากลดน้ำหนักจะต้องไม่กินคาร์โบไฮเดรตจริงๆเราไม่ใช่เลยคือจริงๆเราต้อง ห้ามงดแต่เป็นการกำหนดปริมาณเพื่อรักษาระบบเผาผลาญนะคะ วิธีการเลือกก็คือเราเลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่นสมมุติว่า ข้าวขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องเนี่ยเราควรเลือกอะไรคะ เราก็เลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องเนาะแทนที่จะเป็นข้าวขาวถ้าเราอยากกินขนมปังล่ะขนมปังขาวๆเราก็เว้นไว้ก่อนถูกไหมเราก็เลือกเป็นขนมปังโฮลวีตแทนหรือถ้าสมมุติว่าอยากกินพวกมันล่ะอย่าไปกินเลนะเราก็กินพวกมันเทศหัวเผือกอะไรอย่างเงี้ยทานได้นะคะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ หรือถ้าสมมุติเป็นเด็กเส้นนะเราชอบกินเส้นพาสต้าธรรมดาเราไม่กินเนาะเราก็เปลี่ยนไปเป็นพาสต้าโฮลวีตถูกไหมคะบะหมี่แคลอรี่สูงนะแล้วก็แป้งเยอะเราไม่กินเราก็เปลี่ยนไปเป็นวุ้นเส้นเส้นบุกอย่างเงี้ยเห็นไหมเด็กเส้นเราก็ยังกินได้อยู่นะคะ อีกอันนึงนะคะ ปริมาณน้ำตาลนะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลยนะ เพราะมันเกินได้ง่ายมากเลยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยเขาให้กินนะ 6 ช้อนชาต่อวัน หรือประมาณ 24 กรัม ถ้าผู้ชายก็ให้เยอะขึ้นมานิดนึง 9 ช้อนชา หรือประมาณ 32 กรัมต่อวันนะคะ อันนี้อีก อันนี้คือเป็นความรู้ที่แบบ คำว่าคำหวานกำกวมที่เราควรเข้าใจนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเราไปหยิบ ขวดในเซเว่นขึ้นมา แล้วเราพบคำว่า no sugar added มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่มันหมายความว่ามันไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่ม แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีน้ำตาลที่แบบมันอยู่แล้วตามธรรมชาติ อันนั้นก็คือมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เติมเพิ่มไป นะคะ เวลากินต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ หรือคำว่า sugar free คำว่า sugar free อ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ แปลว่าแต่มันแปลว่ามีปริมาณน้อยกว่า 0.5 ต่อ 1 หน่วยบริโภค แปลว่าอะไรคะ แปลว่าถ้าเรากินเยอะอะแคลอรี่หรือว่าปริมาณน้ำตาลก็เกินอยู่ดีนะคะ เครื่องดื่มเหล่านี้ใครชอบทานบ้าง นะไหนพิมพ์มาให้ยุ้ยดูหน่อยว่าใครชอบกินอะไรบ้าง หลังข้าวกลางวันเนี่ย95%จะต้องมีเครื่องดื่มเหล่านี้ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นชามะนาว แดงโซดา กาแฟเย็นชานมไข่มุก รู้ไหมแคลอรี่เท่าไหร่ อย่างชามะนาวเนี่ยโอ้โห เห็นแบบเปรี้ยวๆ ใสๆ ดูแคลอรี่ไม่เยอะ 250 เลยนะ แดงโซดาก็เหมือนกัน แดงโซดาคือดูแบบดูไม่ได้ไอ้นั่นมาก 300 กิโลแคล เพราะฉะนั้นนะ โอ้โห น้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ อันนี้อีก ใครชอบกินบ้าง น้ำอัดลม หลายคนเนาะ ดูน้ำตาล น้ำตาลเยอะมาก 31 กรัม แต่ที่น่าตกใจกว่า น้ำผลไม้ผสมเนื้อส้ม น้ำตาล 38 กรัมจ้ะ คือเยอะกว่าน้ำอัดลมอีก คือแบบว่า อึ้งอึ้งไหม เพราะฉะนั้นบอกโอ๊ยตายแล้วทำไมฉันกินน้ำผลไม้ลดความอ้วนแล้วทำไมน้ำหนักฉันไม่ลด อันนี้คือสาเหตุค่ะ น้ำตาลเยอะมาก อันนี้อีกเหมือนกัน กินได้นะ ไม่ใช่ห้ามกิน แต่ว่าให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ระวังในการกินนิดนึง ผลไม้ใครเคยกินผลไม้ ลดเพื่อลดความอ้วนบ้าง พิมพ์ลงมาให้ดูหน่อยสิ แล้วผลเป็นยังไง95%ลดไม่ได้ เพราะอะไร น้ำตาลที่อยู่ในผลไม้เนี่ยเยอะจริงๆเลยค่ะ ดูเลยนะคะ อย่างเช่น เอาอะไรบ้างล่ะ ยกตัวอย่าง เราไม่ยกตัวอย่างทุเรียนเนาะ เพราะทุเรียนนี่น้ำตาลเยอะอยู่แล้ว อย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย หรือแบบมะพร้าวอย่างเงี้ย น้ำตาลเยอะนะ น้ำตาลเยอะมากเลย นอกจากนี้นะคะ เวลาเรากินผลไม้ ส่วนใหญ่เรากินเพียวๆไหม ไม่ถูกไหม เรายังมีพวกอะไรมาจิ้ม พวกพริกเกลือกะปิหวาน น้ำปลาหวาน พริกเกลือบ๊วย ลองดูแคลอรี่ข้างล่าง โอ้โห พริกกับเกลือ50กิโลแคล น้ำตาล10กรัม เยอะไหมคะ ดูน้ำปลาหวานโอ้โห30กิโลแคลน้ำตาล5กรัม กะปิหวานโอ้โห31กิโลแคลน้ำตาล4กรัมคือแบบว่า ค่อนข้างที่แบบค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นิดๆหน่อยๆโอเคไม่เป็นไร อ่ะเรามาดูยกตัวอย่างกันอย่างผลไม้อันนี้นะคะทางด้านซ้ายคือชมพู่กินได้บ่อยเนาะแต่กล้วยก็คือ หลีกเลี่ยงดีกว่านะกินได้บ้าง แก้วมังกรกินได้บ่อยทุเรียนกินได้ไหมกินได้บ้างบ้างบ้างแบบบางๆนะคะ ฝรั่งกินได้เนาะกินได้บ่อยทางขวาลำไยเนี่ยเห็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยหูน้ำตาลเยอะนะแล้วประเด็นมันอยู่ที่อะไรรู้ไหมไม่เคยมีใครกินลำไยแล้วจบด้วยลูกเดียวถูกปะเพราะฉะนั้นคือน้ำตาลสะสมค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือ กินได้แบบอย่ากินเยอะนะคะ ต่อมา อะโวคาโด อะโวคาโดกินได้นะจัดว่าเป็นผลไม้ที่ดีเลยแหละแล้วก็ขนุนหวานนะกินได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้ห้ามนะแต่ว่ากินได้บ้าง แอปเปิ้ลกินได้นะคะองุ่น ใครเคยโหองุ่นกินลูกเดียวไม่เป็นไรแต่มีใครจบองุ่นด้วยลูกเดียวไหมไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นคือกินได้แต่ว่ากินได้บ้าง อ่ะ หมวดถัดมานะคะก็คือหมวดที่เป็นวิตามินและก็เกลือแร่นะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะเขาบอกว่าเขาแนะนำเนี่ยให้กินผักและผลไม้อย่างน้อย400กรัมแล้วก็5สี5แบบต่อวันนะคะแล้ว400กรัมเนี่ยมันแค่ไหนเรามาดูกัน นี่ประมาณนี้เลยก็คือชามอันนี้ชามเหมือนชามก๋วยเตี๋ยวอะแล้วก็ถ้วยซุปอย่างเงี้ยค่ะรวมกันกินให้ได้ทั้งวันเนี่ยประมาณ400อย่างเงี้ยโอเคแล้วชวนให้เป็น5สี5แบบด้วยนะคะ และอีกอันนึงนะที่เป็นทริคเลยคือว่าผักจะมี2แบบถูกไหมผักกินหัวกับผักกินใบ ช่วงลดน้ำหนักนะคะยุ้ยแนะนำว่าให้กินผักกินใบเพราะว่า คือมันหนึ่งคือมันทำให้เราอิ่มด้วยแหละแล้วมันก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายส่วนผักกินหัวเนี่ยคือปริมาณแป้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะแต่ถ้ามื้อไหนกินผักกินหัวนะชวนว่ามื้อนั้นนะให้ลดปริมาณข้าวลงนะคะก็ช่วยได้ หมวดถัดมานะคะไขมัน ไขมันเราก็ควรกินนะแต่เราควรกินไขมันที่เป็นไขมันดี ก็อย่างเช่นอะไรบ้างตามรูปเลยค่ะไขมันจากปลาแซลมอนอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอกหรือพวกถั่วต่างๆเนี่ยค่ะเป็นไขมันที่ดีแต่อย่าลืมนะคะไขมันก็คือไขมันนะคะถ้าเรากินเยอะยังไงปริมาณไขมันเราก็เยอะอยู่ดีนะคะ เรามาดูกันนะว่า ใน1วันเนี่ย ร่างกายต้องการไขมันเท่าไหร่เรามาดูไปอย่างเราเลยเนาะก็คือวัยทำงานถูกไหมคะ ก็คือผู้หญิงวัยทำงานก็ไม่เกิน5ช้อนชาผู้ชายวัยทำงานก็คือไม่เกิน7ช้อนชานะคะแล้วเราก็ไปดูทางขวามือเนาะว่า อาหารแต่ละจานเนี่ยมีปริมาณไขมันอยู่เท่าไหร่อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วอย่างเงี้ยก็มีปริมาณไขมันอยู่ประมาณ7ช้อนชาละก็คือพูดง่ายๆคือถ้าวันนั้นกินอาหารกินเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วละมื้ออื่นๆนะคะเราควรจะต้องเลี่ยงหรือควรจะต้องเบาไขมันลงมาเพื่อไม่ให้ไขมันตลอดวันเราเกินนะคะ แล้วเราควรเลือกกินไขมันยังไงก็คืออย่างที่บอกอะค่ะก็คือควรจะต้องเลือกกินไขมันที่มันไขมันดีหรือไขมันไม่อิ่มตัวอย่างเช่นพวกแซลมอนน้ำมันมะกอกอะโวคาโดหรือพวก ถั่วลิสงนี้นะคะแต่เราควรเลี่ยงเลยนะคะพวกไขมันทรานอย่างเช่นพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือมาการีนอะไรพวกนี้หรือน้ำมันที่ใช้ซ้ำอันนี้ควรเลี่ยงเลยนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะแค่เปลี่ยนก็ผอมได้สมมุติว่าถ้าเรายังชอบกินของทอดเนาะ ไขมันสูงมีไขมันทรานด้วยเราก็เปลี่ยนไปเป็นอบต้มย่างนึ่งนะถูกไหมอย่างไก่ทอดก็เปลี่ยนไปเป็นไก่ย่างหรือ ใช้หม้อเขาเรียกหม้ออะไรนะคะหม้ออบลมร้อนอะหม้อทอดอะใช้หม้ออย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะได้เลยแหละอย่างเงี้ยใช้ได้เราจะเห็นนะเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีน้ำมันที่อยู่ในตัวของอาหารเองอะออกมามันดูโหลองไปดูนะคะเยอะมากเลยหรือจากที่เราทอดน้ำมันท่วมๆนะเราก็ไปทอดใน เคยเห็นไหมคะอันนี้แนะนำเลยนะที่ว่าเป็น สเปรย์น้ำมันนะคะเขามีขายลองไปซื้อดูนะคะกับกระทะเทฟลอน อันนี้จะเป็นกระทะเทฟลอนสเปรย์น้ำมันหรือหม้อทอดเนี่ยเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักที่ดีมากๆเลยนะคะลองไปหาซื้อดูนะคะ เนื้อสัตว์ติดมันเราก็ควรเลี่ยงถูกไหมไปกินเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำแทนอย่างเช่นปลากุ้งอกไก่สันในหมูเนาะแล้วก็เนื้อแปรรูปเราควรงดนะคะเพราะอะไรเราจะสวยเราจะผอมแต่เราต้องการออร่าด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นให้งดอาหารแปรรูปนะคะแล้วก็ไปกินพวกอาหารที่เนื้อสัตว์ไขมันน้อยจะได้โปรตีนเยอะแล้วก็โซเดียมน้อยด้วยนะคะ หมูสามชั้นของโปรดใครบ้าง เว้นก่อนนะไปกินหมูสันในแทนนะหมูเหมือนกันกินหมูสันในแทนนะคะ หนังสะโพกไก่ก็เว้นก่อนนะไปกินอกไก่นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องดื่มน้ำ เราควรจะต้องดื่มน้ำนะคะตามน้ำหนักก็คือคำนวณง่ายๆเลยคือเอาน้ำหนักตัวคูณ 2.2 คูณ 30 หาร 2 ส่งมาก็ได้นะคะเดี๋ยวคำนวณให้ก็คือควรจะต้องดื่มน้ำเนี่ยแต่แนะนำชวนให้ค่อยๆจิบตลอดวันนะคะไม่ควรจะแบบดื่ม ทีเดียวอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะค่อยๆจิบไปทั้งวันทั้งวันนะคะ ดื่มตอนไหนบ้างตื่นนอนก่อนนอนหลังมื้อเช้าก่อนและหลังมื้อกลางวันพักบ่ายก่อนมื้อเย็นและก่อนนอนนี่ก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงเราที่เราจะตื่นกลางดึกเพื่อมาเข้าห้องน้ำนะคะ ต่อไปจะเป็นเกร็ดความรู้น้อยๆนะคะเรื่องอาหาร เมนูเหล่านี้นะมีใครสั่งไปบ้างนะคะลองดู สลัดผักใครเคยกินสลัดผักเพื่อเป็นอาหารลดน้ำหนักบ้างคะ พิมพ์มาให้ยุ้ยดูหน่อยยุ้ยเชื่อว่ามีหลายคนนะกินสลัดผักเพื่อลดน้ำหนักแต่ผอมไหมถูกไหมส่วนใหญ่ไม่ผอมเพราะอะไรเพราะว่าน้ำสลัด เราไม่สามารถกินสลัดผักโดยที่มันไม่มีน้ำสลัดได้ถูกปะแล้วเพราะอะไรน้ำสลัดดู เรามาดูเห็นไหมน้ำสลัดแต่ละ อย่างน้ำสลัดครีมอย่างเงี้ยมีใครตักน้ำสลัดช้อนหนึ่งบ้างหรอไม่มีถูกไหมอย่างนี้ก็2ช้อน2ช้อน150แคลเลยนะข้าวจานหนึ่งเลยนะเนี่ยคือเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งถึงแบบกินสลัดแล้วมันยังไม่ผอมเนาะอันนี้อีกใครบ้างมั่นใจเหมือนกันว่ามีหลายคนส้มตำกินเป็นอาหารลดน้ำหนัก แคลอรี่ต่ำจริงไม่เถียงแต่ว่าน้ำตาลโซเดียมเยอะมากแล้วที่สำคัญโปรตีนต่ำมากไม่มีเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเลยนะคะ อันนี้อีกถั่ว อ้าวไหนบอกว่าใน mentor ยูบอกกินน้ำมันจากถั่วดีไงดีไม่เถียงแต่ว่าใครเคยจบถั่วด้วยเม็ดหนึ่งบ้างไม่มีถูกปะถั่วเขาไม่กินหลักเป็นเม็ดเขากินหลักเป็นกำเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเหมือนจะผอมแต่มันไม่ผอมไงเพราะอะไรกินเยอะไป นี่แหละกินถั่วนิดเดียวเองทำไมน้ำหนักไม่ลดเลย ถั่วลิสง17เม็ด 5-6 ฝักให้พลังงาน80แคลอรี่เท่ากับข้าวสวย1ทัพพีลองถามตัวเองว่ากินถั่วลิสงกี่เม็ด ถูกไหมนั่นแหละคือคำตอบว่าเพราะอะไร อันนี้อีก น้ำปลาไม่ได้ห้ามนะเพียงแต่ว่า ให้ระวังนะกินให้ระวังก็คือแบบถ้าใส่เยอะไปโซเดียมมันเยอะเดี๋ยวมันจะบวมนะคะ อาหารนึ่งก็เหมือนกันไม่ได้ห้ามนะแต่ว่า ให้ระวังไว้นิดนึงว่าแบบอย่างขนมจีบหมูเนี่ย1ลูกเนี่ย60-80 แคลแล้วนะใครเคยจบขนมจีบหมู1ลูกไม่มีถูกไหม 3-4 ลูกต่อครั้งนะก็เท่าก๋วยเตี๋ยว1ชามแล้วนะคะแล้วไม่อิ่มด้วย อันนี้อีกอาหารเช้าของใครหลายๆคนยุ้ยมั่นใจมากเนาะ แคลอรี่โอ้โห ข้าวเหนียว1ห่อหมูปิ้งไม่มีทาง2ไม้อะไม่อิ่มหรอกต้อง3ไม้500แคลเลยนะ แล้วแบบว่ามีข้อเสียอย่างอื่นอีกคืออะไรบ้างไขมันสูงสารอาหารไม่ครบสารก่อมะเร็งที่ปิ้งก็ไม่สะอาดถูกไหมเราอยากผอมเราต้องออร่าด้วยนะคะ อันนี้อีก อาหารมีใครชอบในนี้มั่งอาหารที่จะทำให้คุณขาใหญ่แบบไม่รู้ตัว อาหารพวกปลาร้าโซเดียมอาหารแปรรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยค่ะไออันนึงส่วนใหญ่คนไม่รู้นะพวกน้ำซุปกับน้ำจิ้ม คนกินก๋วยเตี๋ยวนะคือกินน้ำซุปได้แต่อย่าซดหมดอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างมันอยู่ในซุปหมดเลยมันจะทำให้เราขาใหญ่นะคะ เคยได้ยินอันนี้ไหมคะสารให้ความหวานที่ชื่อว่าแอสปาร์แตม เนาะคือคนส่วนใหญ่ก็คือโค้กซีโร่เอาเฮ้ยก็โค้กซีโร่ที่เขาบอกว่าไม่มีแคลอรี่แต่ว่าในโค้กซีโร่เขาจะมีสารให้ความหวานที่ชื่อว่าแอสปาร์แตมซึ่งอันนี้นะคะจะมีผลต่อสมองทำให้เราอยากอาหารนะคะ นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรากินโค้กซีโร่อย่างเงี้ยเป็นประจำจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรสมองเราอะอยากน้ำตาลมากขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญนะองค์การอนามัยโลกนะเขาบอกเราว่าเขากำลังจะบรรจุเนี่ยเจ้าแอสปาร์แตมเนี่ยเป็นอาจเป็นหนึ่งในสารที่อาจก่อให้เขาเรียกว่าอะไร สารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ก็ชวนนะคะมันก็มีสารให้ความหวานหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น อย่างแอสปาร์แตมเนี่ยไม่ได้แล้วเนาะเพราะเขากำลังจะบรรจุละอันที่ยุ้ยชวนนะคือหญ้าหวาน ในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมีหญ้าหวานที่เป็นขวดขวดอะค่ะก็คือซื้อแบบนั้นได้แล้วก็ มาปรุงนะคะเพราะว่ายังไม่มีรายงานเลยนะคะว่ามีผลเสียต่อสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นหญ้าหวานเนี่ยก็เป็นสารให้ความหวานที่โอเคเลยนะคะหรือสเตเวียนะคะอันเดียวกัน อันนี้เรามาดูกัน อันไหนกินได้บ่อยกินได้บ้างไข่ต้มนะกินไปเลยกินได้ให้โปรตีนที่ดีและไขมันต่ำด้วยนะคะกินได้ไข่เจียวเว้นไว้ก่อนเนาะไข่เหมือนกันแต่กรรมวิธีไม่เหมือนกันแคลอรี่ต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะคะ ไก่ต้มกับไก่ทอดเราควรเลือกอะไรคะไก่ต้มเนาะ แกงจืดกับแกงกะทิช่วงลดน้ำหนักเราก็กินแกงจืดไปก่อนนะคะ วิธีการสั่งข้าวมันไก่แบบไม่ให้อ้วนเนาะสั่งยังไง ข้าวอย่างข้าวเนี่ยเราก็บอกเขาไปเอาข้าวสวยละกันเราไม่เอาข้าวมันเนาะไก่ก็คือเอาหนังออกไปเหลือแต่แบบเหลือที่มันไม่มีหนังอะค่ะ น้ำจิ้มก็ใช้นิดเดียวแล้วก็ขอให้แม่ค้าเพิ่มผักเอาหน่อยนะคะ สุกี้น้ำทะเล ก็เพิ่มผักเนาะแล้วก็เรื่องเนื้อสัตว์ที่แบบว่าไม่มันน้อยๆอย่างเช่นอกไก่พวกเป็นทะเลไปเลยค่ะแล้วก็ลดปริมาณน้ำจิ้มแล้วก็อย่าซดน้ำเยอะนะคะ อย่างไข่ตุ๋นอย่างเงี้ยกินได้นะคะต้มยำน้ำใสกินได้เนาะอย่าซดน้ำอันนี้เป็นตัวอย่างเมนูพอเป็นไอเดียเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้จะได้เลือกอาหารกันนะคะ แกงเลียงทานได้นะคะแต่อย่าซดน้ำยุว่าส่วนใหญ่มันเค็ม ปลาเผาทานได้แต่อย่าแบบจิ้มน้ำจิ้มเยอะแล้วก็เน้นผัก แกงส้มแกงเหลืองเนี่ยทานได้นะคะ พริกแกงไก่ข้าว70กรัมอันนี้กินได้เนาะอันนี้จะประมาณ300แคลอย่างพริกแกงอันนี้คือเขาใช้เขาเรียกว่าอะไรผัดน้ำ แกงจืดกับข้าวกล้องทานได้นะคะอันนี้เหมือนกันต้มฟักอกไก่ทานได้ ต้มจืดอกไก่นะคะทานได้นี่แกงเลียงอกไก่ฉีกข้าวกล้อง อันนี้ทานได้นะคะต้มจับฉ่ายต้มจับฉ่ายมี2แบบนะแบบทอดกับแบบต้มแบบทอดไม่เอานะคะเพราะมันจะเยอะมากกินแบบต้มดีกว่าทานได้เลย เกี๊ยวน้ำกินได้เนาะ อันนี้เป็นเมนูในเซเว่นนะเผื่อแบบว่าคือพวกนั้นฉันไม่รู้จะกินอะไรแล้วเดินเข้าเซเว่นเมนูเราโอเคเลยซีซ่าอกไก่นะคะ นี่อันนี้ใช้ได้เลยอกไก่เซเว่นเนาะ อกไก่ไข่ต้มโอเคเลยนี่อีกเหมือนกันสันในไก่นุ่มเนาะแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะกินตามสั่งทำยังไงให้ผอมดูง่ายๆเลยนะคะเวลาเราไปสั่งเขาอ่ะถ้าจะเอาไข่เนี่ยไข่ดาวไข่เจียวเราไม่เอาเปลี่ยนเป็นไข่ต้มไข่ตุ๋นแทน และอย่างข้าวเนี่ยควรเลี่ยงข้าวผัดเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องหรือข้าวขาวก็ได้นะคะถ้าเลี่ยงไม่ได้แล้วเนื้อสัตว์ก็คือเลือกที่มันแบบไขมันน้อยๆอย่างเช่นอกไก่แล้วก็ อย่างข้าวผัดกะเพราหรือแบบปีกไก่ทอดเนี่ยก็เลี่ยงไปก่อนไปกินต้มๆก็ได้นะคะหรือถ้าสุดท้ายจำเป็นต้องกินข้าวราดแกงนะคะก็บอกเขาก็ได้เพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ยุ้ยทำอยู่เหมือนกันนะคือแบบว่า พี่เวลาตักขอข้างบนข้างบนได้ไหมอย่าตักอย่างผัดกะเพราอย่างเงี้ยก็ไม่เอาน้ำมาเอาแห้งๆบอกเขาแบบนั้นนะคะก็ช่วยได้เหมือนกัน กินจุกจิกยังไงไม่ให้อ้วนจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากให้กินนะแต่ถ้าสมมุติว่า อยากกินจริงๆก็เลือกตามข้างล่างเลยนะคะอย่างเงี้ยในเซเว่นก็มีพวกอันนี้เป็นหมูกรอบนะแล้วก็ปลาทาโร่ แอปเปิ้ลฝรั่งอย่างเงี้ยทานได้กรีกโยเกิร์ตนะคะ เทคนิคต่อมานะคะกินบุฟเฟ่อย่างไรไม่ให้อ้วนนะคะใครชอบกินบุฟเฟ่มั้งคะยูเชื่อมีหลายคนเนาะในช่วงลดน้ำหนักนะก็หลีกเลี่ยงหนังสัตว์และเนื้อติดมันนะคะแล้วก็เลือกพวก ไก่หรือว่าอาหารทะเลดีกว่านะคะกินผักและผลไม้เยอะๆนะน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มนิดจิ้มนิดเดียวพอแล้วก็กินพวกแป้งกินเส้นอะไรพวกเนี้ยน้อยๆนะคะแล้วก็น้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะกินแค่พออิ่มนะคะอย่ากินให้คุ้มมากนะคะกินแค่พออิ่มอิ่มปุ๊บพอเลยนะ อันนี้อีกเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งยุ้ยใช้มาตลอดเลยนะหลังจากที่ยุ้ยได้ข้อมูลเนี่ยคือเราจะพลิกดูฉลาก โภชนาการทุกครั้งเนาะส่วนที่ดูก็คือส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรหน่วยบริโภคต่อขวด นะลองไปพลิกดูอันที่สองคือปริมาณแคลอรี่ส่วนที่สองนะส่วนที่สามคือคุณค่าทางโภชนาการเช่นใยอาหารเยอะไหมน้ำตาลเยอะไหมโซเดียมเยอะไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 4 คือร้อยละปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ ส่วนใหญ่ยูจะดู1 2 3เนี่ยเป็นหลัก อย่างเช่นอันนี้ก็คือ1ถุงก็คือ1หน่วยบริโภคแปลว่ากินทั้งถุงนี้หมดจะได้100กิโลแคลอรี่ แล้วใน100กิโลแคลอรี่เนี่ยก็จะมีน้ำตาลอยู่9กรัมเนาะใยอาหารไม่มีเลย ไขมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ลองชวนลองดูนะคะ ลองพลิกดูทุกครั้งเลยนะคะ เวลาที่จะกิน แนะนำนะคะ2เว็บนี้นะคะ เป็นเว็บที่ดีมากคือ Cal4Life กับ Calorie 24 นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่พอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีปริมาณแคลอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ชวนนะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็ ให้ระลึกไว้เสมอเลยนะคะ ว่ากินมันๆอ้วนออกข้างนะคะ กินของหวานอ้วนลงพุงนะคะ กินของเค็มใหญ่ลงขานะคะ คุณนะคะก็มีรูปร่างที่ดีได้นะคะ ขอเพียงแค่อย่ายอมแพ้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากเห็นทุกคนเนี่ยมีรูปร่างที่ดีอย่างที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ ชวนนะคะพรุ่งนี้ให้ส่งอาหารนะคะ โอเคค่ะ คือเวลาให้ MC ค่ะ ขอบคุณค่ะ